สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูแนวทางการเดินเกมของ Florentino ในแรงค์ 120 ดาวกันนะครับ ก็ไปดูในเกมกันดีกว่าครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมยืนชนเลนกับยีน่านะ เวลหนึ่งเนี่ยผมจะไม่ยืน trade นะครับ เพราะว่ายีน่าเนี่ยเขาเคลียร์ wave ไวกว่าเรานะครับ ก็ถ้าเขาเวลสองก่อนเนี่ยแล้วเราโดนใบเราจะเสียเลือดไปฟรีๆเลยนะ ก็ให้เขาเคลียร์ wave ไปครับ เกมนี้เนี่ยที่ผม draft Florentino มาเพราะว่าป่าเขาเป็นเอนโซนะครับ แล้วก็ carry เขาเป็นแวนด้วย ผมค่อนข้างที่จะเล่นสบายเลยนะ ถ้าเกิดไม่พลาดต้นเกมนะครับ อันนี้ผมจะพยายามที่จะเอามังกรเล็กนะครับ แต่ผมเห็นยีน่าเนี่ยโผล่แถว buff แดงแล้วนะ ผมเลยรีบตีเลยนะครับ ผมจะพยายามไม่ trade ตอนนี้นะครับ เพราะว่าป่าเขาจบบนนะ แล้วเขาไม่ได้แท็กกลางด้วย เขาน่าจะมา gank เราทันนะครับ ถ้าเกิดเราไปยืน trade กับเขานะ เกมนี้ที่ผมออกรองเท้าเกราะเพราะว่าป่าเขาเป็นเอนโซนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่ายีน่าเนี่ยเขาดักผมไม่ได้หรอก ช็อตนี้เนี่ยป่าผมมา gank นะครับ ผมก็จะเดินเปิดพุ่มเลยนะ แต่ยีน่าเขาไม่อยู่นะครับ ผมก็รีบเคลียร์ wave เลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้รีบไปโซนมังกรนะครับ ถ้าดูจาก draft เกมนี้เนี่ยเราค่อนข้างไฟได้เปรียบนะครับ แล้วผมกับหยานเดินมาเอนโซเขากำลังตีปูอยู่นะ ผมก็ flick ยัดเลยนะครับ ก็ได้ first blood มานะ แล้วจังหวะนี้มังกรก็น่าจะเป็นของเรา100%นะ เราแบนเขาแหลมจัด ผมเลยจะเดินไปไล่นะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันละ ก็เลยกลับมาตีมังกรต่อ แล้วเหมือนซีเนียลเขาอยากรู้อยากเห็นนะครับเรียกผมตันผมก็เลย ulti ยัดไปเลยแล้วกัน แล้วแบนยืนแหลมแบบนี้ก็เสีย flick สิครับ แล้วก็ได้ blue มาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายและต้นเกม แล้วผมก็จะกลับไปเคลียร์เลนเลยนะครับ ที่ผมเดินอ้อมเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเดินไปตรงๆเนี่ยจะโดนยีน่าดักได้นะครับ ผมจะออกไป Knight's Plate ต่อนะ เพราะว่าเจอเอนโซกับแวน บอกเลยว่าคุ้มจัด ช็อตนี้ ulti ผมจะมาแล้วนะครับ ผมก็จะเล่นเลยนะ ก็ไหล creep ยัดไปเลย แต่ว่าเอนโซเข้ามาก่อน ผมเลยไม่เล่นต่อนะ ก็เคลียร์ vanguard ไปครับ แล้วคือช็อตนี้ผมจะกดยกเลิก skill แต่ว่ากดไม่ถึงเลย ulti ลั่นไปเลย ก็ยีน่าเขาลงไปกลางนะครับ ผมเลยเก็บมังกรเล็กแทน พยายามดู map บ่อยๆนะ มันจะทำให้เราได้เปรียบในการเล่นนะครับ แล้วผมก็จะลงมากลางนะครับ แล้วเหมือนหยาเขาจะเล่นนะ แต่ผมปาดอกติด แล้วดอกแม่งอยู่ไกลจัด ulti ไม่มีด้วย แล้วหยานผมร่วง แล้วผมลำมึนนะ อันนี้ แต่ก็ยังลำต่อได้ แล้วยีน่าเขาแข็งละ ผม flick ออกมาทันเลยรอดนะครับ โอ้โห แล้วเขาไม่ตายสักตัวเลย เสียดายจัด รีเซ็ตก็มาทำบนต่อนะครับ ยีน่าเขาเอียงขวานะ ผมเลยเก็บมังกรเล็กเลย แล้วยืนชาร์จแบบนี้ เล่นเลยแล้วกัน แล้วผมปาดอกโดนด้วย แต่ซีเนียลเขาลงนะ เลยไม่เล่นต่อละ เอนโซเข้ามาด้วย ผมเลยโจ๊กไปหาเพื่อนนะครับ แล้วทุเรนเข้ามาอีก โอ้โห เอาอะไรมารอดแบบนี้ แล้วยานผมขึ้นมาเคลียร์บนแทนนะ แล้วยืนชาร์จแบบนี้ โดนยานผมลำฟรี เก็บยีน่าไม่ได้ครับ เกิดมาก็มาเคลียร์บนนะครับ เหมือนทีมเขาเนี่ยจะสลับแล้วนะ ผมเลยจะลงไปเล่นล่างต่อเลยนะครับ แล้วระหว่างที่เดินไปลงไปเล่นล่างเนี่ย เหมือนทุเรนเขาจะแหลมนะครับ แล้วผมปาดาวดักโดนด้วย ทุเรนเขากดแข็ง แต่ซีเนียลเขาลงนะครับ ผมเลย flick ออกมา ก็เลยรอดมาได้นะ แต่ทีมผมเหมือนจะท่าไม่ดีนะครับ เอลโซผมเสีย flick แต่ก็รอดมาได้ครับ เกิดมาก็มาดันเลนต่อเลยนะ เล่น off เนี่ยพยายามทำ wave ไปสูงๆนะครับ แล้วเอนโซเข้ามา แต่โอเมก้าผมจะปิดหลังนะครับ ผมเลยเดินไล่เลยนะ แล้วตันโดน โอ้โห แต่ไกลจัด ผมเลยไหล creep นะครับ แต่ว่ายีน่าเขาจะเล่นต่อ ตอนแรกผมจะไม่เล่นนะ เพราะว่ามันใกล้ป้อมเกิน แต่ว่าจังหวะนี้ต้องเล่นแล้วแหละ แล้วเขาเดินแหลมมาแบบนี้ผมต้องลำต่อดิ แล้วคือพลาดจัดโดนไป2ตัว เกิดมาก็มาเคลียร์ creep ล่างนะครับ แต่ก็ไม่ทันครับ โดนเอนโซตีแต่ก่อน ที่ผมเดินแหลมเนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมสู้เอนโซได้ 100% นะ ก็ใส่เลย โอ้โห แล้วเขาเล่นเชิง เขาลบดอกผมได้ ผมต้อง flick ออกมาละ แต่เขาจะเล่นต่อ ผมเลยล้ำสวนไปเลย ก็ผมต้องรอเขา ulti ก่อนนะ ถึงจะปาดอกโดน ก็ลืมบอกไปว่าพอได้ Knight's Plate แล้วเนี่ย ผมจะออกเป็นดาบลด damage ต่อเลยนะครับ แล้วก็ออกทอยต่อเลยนะ จังหวะนี้ผมเห็นยีน่าอยู่กลาง ผมเลยดัน creep ต่อเลยแล้วกัน แล้วก็มาตัดทรัพยากรต่อเลยนะ แล้วก็ตี creep ป่า ตีนกต่อ แล้วก็มาเคลียร์ creep ต่อนะครับ ก็ไม่มีไฟก็หาตังไปนะ ไม่มีอะไรทำก็ขึ้นไปโซนกลางครับ แต่ว่ายีน่าเขาหายผมเลยไปหลอกเช็คไปก่อน เผื่อเจอ และช็อตนี้เอนโซเกี่ยวโดริเลีย แต่ก็โดนโอเมก้าผมเข้าไปขัดก่อนนะครับ แล้วซีเนียลเขาโดดไปแล้วด้วย ผมเลยใส่เลย ก็ได้ซีเรียลมาครับ แล้วก็ลำเก็บยีน่าไปอีกหนึ่งตัวครับ และที่ผมเจ็บ2ผมไม่มี ulti ด้วยเลยถอยออกมาก่อนนะ แต่ว่าเอลสูผมโดน ผมเลยต้องช่วยละ ก็เลยลำเก็บเอนโซมาได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ไหลไปหาทูเรนต่อ ได้ทูเรนมาอีกหนึ่งตัว โอ้โหแล้วรอดด้วย ปาฏิหาริย์จัด ก็รีเลยแล้วกัน โอ้โห แล้วเอลสูชมด้วย เขินเลย แต่ก็เวอร์จริงเมื่อกี้ทำได้ไงก็ไม่รู้ พอได้ทอแล้วเนี่ยก็ขึ้นเป็นเชียวล้อต่อเลยนะครับ แล้วเลนกลางเหมือนจะมีประเด็น โอเมก้าผมตายนะครับ ผมเลยทำ wave แล้วก็รีบเดินกลับเลยนะ โอ้โห แต่ก็โดนปิดไวจัด เลยลำสวน แต่ว่าซีเนียลลงด้วย โห แบบนี้ไม่น่ารอด ก็พลาดไปนะครับ โอ้โห เรายอมแพ้เลยเหรอเพื่อน ใจเย็นดิ แล้วเอลสูผมโดนต่อ โห ไม่รอดครับ แต่เรื่อยๆผมเก็บเอนโซมาได้นะ แล้วยาผมลำต่อ แล้วโดนแวน slow สวยครับ ก็เสีย3แต่ได้มา4ก็ถือว่าคุ้มนะ เราได้ป้อมล่างต่อด้วย ก็ dark เกิดด้วยนะครับ แต่ผมจะทำบนก่อนนะ ก็น่าจะได้ 100% นะครับ dark ตัวนี้ ผมจะออกดาบมาก่อนชิ้นหนึ่งนะ เพื่อมาเป็น damage นะครับ แล้วก็ค่อยคิดที่หลังว่าจะออกดาบแดงหรือว่าออกกอเกิดดี แล้วผมขอ buff แดงเลยแล้วกันเอลสุผมอยากลำ slow แล้วช็อตนี้เนี่ยเอลโซเขาอ่านเกม เขาคิดว่าผมจะแทง creep เลยนะ แล้วก็ออกไป Frost Cape ต่อครับ โอ้โห แล้วช็อตนี้ลิเลียผมโดนล็อกซ้อน บอกเลยว่าซวยจัด แต่ผมว่าน่าจะไหวนะ เพราะผมคิดว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างโหดนะเกมนี้ late game เนี่ยไม่มีใครเอาลงเลยนะ แล้วคือขึ้นบ้านยากจัด แล้วเอนโซเขาเกี่ยวผม ต้องกดดาบใหม่นะ แล้วผมจะลำสวน แต่ว่าลำใครไม่ถึงเลย โอ้โห โอเมก้าผมโดนด้วยนะครับ แล้วที่ผมก็โดนต่อ ผมช่วยเขาไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดเอาตัวไปรับก็น่าจะตายแทน แล้วเอนโซเขาข้างจัด ผมก็รอเคียวเวฟไปครับ เอโซเขาจะเอาต่อนะ เกี่ยวไม่โดนนะครับ และช็อตนี้ผมไม่กลัวเลยอะ ผมได้หมด แล้วผมไหล creep หาแวนได้มาหนึ่งตัว ผมจะไหลต่อนะ ทูเรนเขา flick ละ แล้วผมข้าง แต่ ulti หมดละ ถอยไปก่อนแล้วกัน ผมจะออกเป็นดาบแดงต่อเลยนะครับ แล้วก็อตเกิดแล้วด้วยนะครับ ลาลิเลียเขาเข้าไม่ได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า RV ตอนนี้เนี่ย ID ที่โดนล็อกซ้อนจะลบ 20 คะแนนนะ บอกเลยว่าสยองนะครับ แล้วซีเนียร์เขาดันล่าง ผมต้องไปดัน wave นะ แล้วก็ต้องดันอีก wave นะครับ เพราะผมเห็นซีเนียร์แวบๆ พอเดินไปดูก็หายไปแล้ว เขาน่าจะ warp แล้วนะ แล้วผมได้ดาบแดงแล้วด้วยนะครับ แล้วเลนกลางเหมือนจะมี fight ยีน่าเขาลงเอลสูผมได้นะ ผมกำลังไปเพื่อน อย่าเพิ่งล้มกัน ผมมาละ ผมลำแวนเลยแล้วกัน โอ้โห แต่ปาเราติดเอนโซ แล้วผมปาเราติดเอนโซอีกรอบ ก็ต้อง flick เอาแวนนะ เก็บแวนมาได้ครับ ก็ต้องหาที่ warp เลยนะ เพราะเดี๋ยวจะโดนปิดเอา แล้วเทรนเขาห้าวจังอะ ยืนแหลมแบบนี้ แล้วแข็งแล้วด้วย โอ้โห ลามสองดอกตาย ซีเนียร์ลงไม่ทันด้วยนะครับ โดนดาบแดงผมไป แล้วจังหวะนี้ต้องเปิดก่อนแล้วแหละ ผมลำให้ได้นะครับ เพราะว่าตัว damage ที่จะฆ่าผมเนี่ย เขาตายไปแล้วนะ แวนกับทูเรนอะ ผมบอกมาก่อนเพราะว่าไม่อยากให้เสียเลือดฟรีนะครับ ผมจะเตรียมไหลก๊อตไปลำละ แล้วยีน่าแหลมแบบนี้ แล้วผมไหลก๊อตไปลำ ยีน่าตายครับ แล้วซีเนียลต่อเลยไหม อยากผมไล่ให้ แต่เขาโดดออกไปได้นะ ผมจะเซตกอเกิดเตรียมมาเลยนะ เผื่อว่าผมลำพลาด จังหวะนี้น่าจะจบบ้านได้แล้วครับ โอ้โห แล้วซีเนียลโดดมาแบบนี้ โดนผมลำไป ตายครับ แล้วจบเลยแล้วกัน ผมตีบ้านไม่หยุด โอ้แล้วสับกอเกิดอย่างไว ก็จบกันไปครับสำหรับเกมนี้ ก็เป็นดาวที่ 121 นะครับ แล้วก็ได้ MVP ด้วยนะครับ ก็พอแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ